Yo what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับผมวันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่1คันนะครับ เป็นเจ้าคันนี้เลย GPX Legend 200 นะครับผมปี 2017 นะ คันนี้แต่งจัดทรงมาให้สวยๆเลยนะครับผมแต่งแนว TRACKER นะ สวยๆ เท่ๆเลย อย่างแรกเลยครับ มีกระจกติดปลายแฮนด์นะ แฮนด์แต่งมาให้นะครับ สวยๆเลย เครื่องเดิมนะ จากโรงงานขับขี่ใช้งานได้ปกติครับผมเครื่องไม่เคยแกะนะ เครื่องแห้งๆเลย ท่อเนี่ยเป็นท่อเดิมนะโช้ค YSS นะครับผม สวยมากนะครับคันนี้จัดทรงมาเฟี้ยวๆเลย ดอกยางหน้าหลังยังมีให้เต็มๆอยู่เลยนะครับร่องยังลึกๆอยู่เลยนะ ใช้งานได้ยาวๆครับผมสีสวยมากนะคันนี้เท่ๆเลยเครื่องสวยใสสะอาดมากครับผมเครื่องไม่เคยแกะรถอาจจะมีร่องรอยการใช้งานมาบ้างนะครับเป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลยนะสภาพโดยรวมยังสวยๆอยู่เลยเบาะแต่งทำท้ายยูมาให้แล้วนะครับผมจัดทรงมาเฟี้ยวๆเลยโซ่สเตอร์นะครับสวยใสสะอาดมากนะ สวยจริงๆนะครับคันนี้เดี๋ยวเราไปดูเลขไมล์ดีกว่าครับแจ้งก่อนนะครับผมว่าคันนี้เป็นไมล์แต่งเบิกใหม่นะครับผมเลขไมล์อยู่ที่ 4,500 โลเท่านั้นนะครับมาฟังเสียงท่อกันเลย ท่อเดิมนะจะประมาณนี้เลย ท่อเดิมจะประมาณนี้เลยนะครับผม คันนี้นะเปิดเสนอราคาขายอยู่ที่ 28,500 บาทเท่านั้นเองนะครับผมราคาเบามากนะคันนี้มีเล่มพร้อมเอกสารครบเลยนะครับใครสนใจนะช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลย